สวัสดีครับพี่น้องแบดได้หยังกินแบด
ตามแตง
เบิ่งพี่น้อง แล้วกินก็บ่มีได้ครัวยังเฮ็ดบ่แล้วพุ่นว่ะข้าวเหนียวตำแตงเอากินง่ายอยู่ง่ายแท้
อืม
พาผู้ใดมานำนี่พาผู้ใดมานำนี่พาผู้
สาว
ผู้สาวใดเอาดีๆก็สิเขาจะผิดเด้
พี่สาว
พี่สาวแม่นบ่เออ นี่พาพี่สาวมาสมัครงานครับ ตอนแรกนี่สิพาน้องไปสมัครแดนเซอร์กับครูไก่ ไม่รู้ว่าครูไก่ครูเอจะรับไหมแต่ว่า ต้องไปดูก่อนหันบ่รับกระซาง กูรับเอง บอกเฮ็ดแผนกได้ดีล่ะอยู่นี่แหละเขารับอยู่แล้ว พี่น้องรับอยู่บ่นี่พี่น้องยังสาวๆสวยๆอยู่ น้องเพิ่งอายุยี่สิบห้าเองนะครับ
ยี่สิบหก
เออนั่นล่ะกูลดให้ปีหนึ่ง
กระโดดหายปีหนึง
ยังยี่สิบหกเองซ้ำชิ้นจังเลย โอ้ซ้ำอันไผวะซับเล็กน้อยในวงบ่ทัน
มันอะไรที่น้อง
ยี่สิบห้าบ่ทันเฒ่า แต่ต้องลดถ้าอยากใส่สูทสวยต้องลดลดหุ่นลงอีกเด้อ
ค่ะ
อืม
เออ ห้ามแดกแซ่บเอ้ยวันนี้เนาะซื้อแล้วลอตเตอรี่
ธรรมดาล่ะกินแซ่บเนาะ
มันได้กินเสียไม่อยู่กับป่ายล่ะ
อืม
รีบไปจอยลง
จ่อยขึ้น
แบบบ่แบดป้าดพี่น้องมึงเขากินตำบักหุ่งตำบักแตงกับข้าว
ลันเล่ลันเล่
อ่า
บ่ได้บ่ฝันครับช่วงนี้
ทานก่อนได้ไหม
ทานเลยว่ะ
อันนั้น อันนั้นเขาลงแป้นอยู่แม่นบ่น่ะพื้นแม่นบ่เขาปูพื้นก่อนแม่นบ่
แม่น
ทันฟ้าวดอกหัวกับเที่ยงหัวกับบ่ายหนึ่ง
เพราะว่ากินข้าวกันครับ
อืมก็ดีแล้วทันฟ้าวก็มาแต่มื้อวานพู้นตั่วแม่นบ่มื้อวานก็ว่างแหม
ความเฮ้ยฟ้ามาแต่ปีกายอ่ะ
ป้าสิมาบ่เนี่ย
ฮะ
ป้าว่าสิมาเบิ่งบ่เนี่ย
มาหยังมื้ออื่นพู้น
บ่
สิแล่นมาหยังฮอดเป็นร้อยโล <laughs> มื้ออื่นพู้นแหล้ว
มันอยู่ไกล
นี่ นี่บอกบอกไอเดียน้องมันนั่น เอาผลไม้มาขายช่วงนี้ เรามาเข้างานก่อนมันสิได้เปรียบ ผลไม้แตงโมเนาะหน้าแตงโมเนาะเราก็มาขายถุงละยี่สิบเราฝานเป็นเปียงไว้เลยเราจั่งมาปาดให้เขา
เปียงละยี่สิบบาทหน่วยหนึ่งเด็กเด็กไม่ได้บ่ขาย
แม่น แล้วก็เอาแคนตาลูปมาขายนำ ช่วงนี้แคนตาลูปกับแตงโมหลาย
หน่วยละยี่สิบบาทได้แค่ทุนหน่วยหน่อย
แม่น
แคนตาลูปกับตะโม เออ แตงโม
แล้วก็ส่ำส่ำนี้ตั่วขาย
ระบาด ละโมแบบ บอกเขาบอกว่าถือค้างไว้
เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องว่าโอเคบ่คันสมมุติว่าเอาแตงโมเอาหยังมาขาย ขายอยู่เปิดเราเปิดท้ายขายของเรานี่อยู่ข้างร้าน แต่ขายแต่ซุมเจ้าของนี่ก็ได้บ่น้อยน้อยแล้วแม่นบ่เนี่ย ยามมื้อคืนหั้นสิขายดีคัก แดนเซอร์ชาวเที่ยวซื้อ ผลไม้ แตงโมเด้อขายดี แล้วเมลอน แล้วก็บักสีดา บักม่วง แต่ม่วงคนบ่ค่อยกินปานใดวะแต่ก็กินอยู่
หมูสีดาแช่บ๊วย
เออ สีดาแซ่บ๊วย
แม่นผักซีดาสวนมันไป
คันมันเด้อ อยู่นี่เป็นเงินเบิด
มันละ
อืม
เออมันคือเป็นไงวะมึงได้ตำวะ
มึงก็ตำเพชรอะ
มึงได้ตำวะเฮ้ย
ฮะ
โอเคก็
โอ
มือแดงครึ่งอ้ยู่
โอ๊ย
เริ่มสิมีน้ำตา
เริ่มสิมีน้ำหูน้ำตา อย่าบีบใส่ตากูเด้อ หน้าไหม้ อุ๊ย ลมกำลังมา เย็น
เนี่ยปลาเป่าปลาเป่ามัน
มีเบิด งานมื้อก่อนนี่หั้งใหญ่คักบ่มีฮอดเงินซื้อ ใหญ่หลาย งานอยู่ไสรึ พระประแดงเนาะ ล่าสุด นี่ก็มาเดินสายอีสานแล้วพี่น้อง นี่ก่อน มีคนเบิ่งคลิปแบบแบบเท่าใดแล้ว หัวก็ลงว่าละห้านาทีหัวก็สี่สิบแปดทันได้ตั้งหน้าปกอยู่ มื้อแลงอยู่อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พรุ่งนี้ก็ย้อนกลับคืนไปอีกนะครับ อำเภอ อำเภอเอ่อยางชุมนะครับ
ยังชุม
เดี๋ยวเบิ่งก่อนยางชุมจักกิโลจากนี้
สองร้อยเกือบ เกือบ
จากนี้ไปยางชุมน้อย
เกือบสองร้อย
ร้อยสามสิบ ไปแวะบ้านก่อนบ่
มาจากบ้านเนี่ย
อ้าวฝนตกอยู่ทางไหนนี่
มาจากบ้าน
สายเต้ามั้งกรุงเทพสองร้อย
อืม
กรุงเทพสองร้อย ร้อยเก้าสิบ
อืม
อุ๊ย ทำไมคนดู story นี้เยอะจังเลย ว้า เพลงลิขสิทธิ์
ระวังถึกนะ
นี่ คนดู story สี่ร้อย
อืม
เออแม่งเอ้ย
ปิดไฟไฟดิ
ฮะ
ปิดไฟไฟบ่
ไฟฟ้าอยู่ไส
น้ำหนองใส่น้ำหนอง
รถไฟเคลื่อนที่อะ
เอาโทรศัพท์ไปให้เราเดี๋ยว
เอามันย่างไปไกล มันย่างไปไกลกันมันก็นั่นตั่ว
เอาโทรศัพท์ไปเดี๋ยวไม่ได้เดินดอกไปงาน
เอาเงินให้ไอ้สิทธิ์ค่าตัดผมอยู่
เอาวันนี้ไปเลย
ลืมเลยมื้อใดก็ได้เลาจะสิว่า ให้ให้เลาตัด ให้เลาตัดรากไสออกให้อยู่ ขี้เดียดรากไสเจ้าของ
เออเอาไว้สั่นละเท่แล้ว
อืม
เปิดทางลากเส้น
เออ เดี๋ยวมันยาวมันก็สิพอดี พู้นผู้ใดพู้นทางพู้น
อันนี้แรกยัง
น้องแบทเออบางทีต้องเป็นตัวโกงใส่โฮกุด
ลาก ลากงัว ผู้ใดหัวทองๆอยู่ทางพู้นผู้บ่าวทางใด
คนใหม่
ฮะ
คนไหมชุดจอ
คนใหม่
มาอีกแล้วบ่รอบ่แบต
ไม่แล้ว
ฮะ
รอบ่
เออสู่คอยไม่ได้เคยเห็นรออยู่รอเลยอะ
รอก็ช่างกูรักเดียวใจเดียว
เนี่ย
บ่เหลียวเบิ่งไผแต่ว่าคันอยู่หน้าร้านรอก็สิแซวอยู่นิดหนึ่ง แต่ก็บ่สนใจ เพราะว่าเรามีคนในใจ
อืม แล้วก็มีคนนอกใจหลายเติบ
อย่าของขึ้นเด้อเล็บ
เพชร
รับหูรับตาหยังมันนั่น
ศูนย์อยู่ตอนนี้ฝึกได้ต่ำปะ
ศูนย์อยู่บักใดตำคือเผ็ดแท้
เด็กมันสิออกศูนย์ศูนย์
เด็กหูเลย
ยามมาออกดูหลายเถาะ
ศูนย์เจ็ดสอง
แล้วค่อยพาจุดเฟี้ยงเหรียญที่หลัง
บ้าแก้วแล้ว อืม
มันต้องจูดช่วงรถรับเพื่อนเขามาเนี่ย
จุดได้ยัง
หาเขามาหมัด
โอ้
ใช้เงินหลายแสนล่ะ
หยอกเล่น
กินง่ายอยู่ง่ายอีหลี คือบ่เอาไข่มาต้มมานำจากบ้านแม่
ไปแล้ว กินไปแล้ว
โอ้ มีคนหัวหน่อยวะ
เป็นหยัง มึงหัวใหญ่ติ
หัวใหญ่ก็มั่วเลย
มึงก็ขยายออกตั่ว อย่างโง่
เออหัวใหญ่แต่โง่อะไม่ไม่ปรับ
หัวใหญ่เกินไป มันใส่ไม่ได้ ว่ามันเรียกไซส์มาอยู่แล้วหัวเราต้องไปวัดมินก่อนว่าหัวผมเท่าไหร่
ตัวตึงนี่น้องตัวตึงแต่ละช่อง
หัวใหญ่เกิน ดันล่าวัสล
เอาแต่ละช่องอุ้ยยังมา
หน้าตาก็ยังห่วงเดี๋ยเนี่ยผมอุตส่าห์บังไว้ลิสิ
เกือบเห็นละโอเคพี่น้องคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ
สุดสิเบิดแล้วพี่น้อง
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
เอา
ได้ครับพี่น้องปองไปทุกคนทุกคน
ว่าเขาจะได้เห็นน้องกินแล้วอยู่
พอแปดนาทีแล้วปะ
แต่แล้ว เอาสิบก็ได้ เขาเฮ็ดอัน อ๋อ เขาปูพื้นก่อนแม่นบ่
ปิด
จอยังไม่ขึ้น
ปิดปิดฤดูกาลนี้พาไปใส่ชีวิตแบบบลายยาก
อยู่กับกูให้มัน
อาศัยจักรยานเลย
มึงอย่าพัวเว้า มึงอยู่กับกูให้มันฮอดปิดวงเลยเด้อ อย่าหาเว้าบ่อยากให้ผู้ใดเว้าเรื่องหน้า วางแผน แต่จริงจริงอะพี่น่ะอยู่ฮอดอยู่แล้ว แล้วก็สิอยู่อีกหลายปี อยู่จนกว่าได้เป็น เป็นเจ้าของวงสาวน้อย
อ่า
เป็นยังก็อยู่วงอะ
อร่อยไหม
แซ่บอยู่
ผู้ใดเป็นคนตำ
แบต
ได้ยกน้ำไปแพ็ค
นี่ นี่มักแน่มักอันฝานไอ้บักแตงคือกันเลยฝานแบบเป็นลูกเต๋าเอาแม็กเอาน้ำไปเลยไปขายห้าบาทบ่แช่เย็นปานาดเราบ่ทันมาดอก เขาสิบ่มีน้ำกินนี่แหล้วห้าบาทครับ วางไว้ปุ๊บ เอากระป๋องวางไว้นำ
ตอนเรากระป๋องแล้วเขาเอาน้ำ
อืม ผู้ใดบ่ซื่อสัตย์ก็ให้มันนั่นโลดห้าบาทมันก็สิลักเอาอยู่ติซื้อน้ำมาหลายแพ็คครับพี่น้องเพราะว่าซื้อมาไว้กินสี่แพ็คร้อยขายห้าบาทก็ได้กำไรเยอะมากสิบบาทก็รวยพู้นแหล้วกำไรหลายกว่าอั่นขายอั่นยาสูบอีกโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ บอกไปปากแตงโมแต่ว่าแตงโมเหลือมาสามตอน
เอาถาดนึงก็ได้เราไปในถาดหนึ่ง
เออ
มันเดินทางไกลเลยครับ มันเดินทางไกลเมื่อยก็เลยกินไม่เรื่อยกินไม่เรื่อยมันเหลืออยู่สามตอนเท่านี้ละ
อือฮึ
สิกินก็กินบ่กินผมกินเบิดเด้ <laughs> มันย่างไกลเกิน
เออแบตรูปนี้สวยว่ะมันถ่ายเสยข้างเทิงบ่มันสวยดี
เป็นหยัง สวยดี
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง